Good Morning สวัสดีตอนเช้าในวันพฤหัสนะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อเหรียญเก่า แบงก์เก่า คุณผู้ชมครับ ธนบัตรที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขนาดนี้นะครับ เป็นธนบัตรใบละ 20 บาทนะครับ มีรูป พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งพี่ๆน้องๆทุกท่านก็น่าจะเคยใช้ผ่านมือกันมาไม่มากก็น้อยนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นที่ไม่เก่ามากจนเกินไปนะครับ แบบนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นรูป สมเด็จพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ จะระบุปีพุทธศักราช 1822 นะครับ ถึง 1851 แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ในมุมซ้ายล่างนะครับ จะเป็นตัวเลขไทยนะครับกำกับเอาไว้นะครับ 20 บาทนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะครับ และในมุมขวาบนนะครับ จะเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวเลขอาราบิกจะเล็กกว่าตัวเลขไทยนะครับ แบงค์20 บาท รุ่นนี้นะครับ รูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อในราคาใบละ 1,700 บาทครับ คุณผู้ชมครับ ใครมีรุ่นนี้ทั้งหมดกี่ใบนะครับ บอกให้ผมทราบในคลิปตอนนี้ บอกตอนนี้เลยครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญ5 บาทนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ แบบนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาของพี่ๆน้องๆทุกท่าน การเป็นอย่างดีนะครับ ผมบิลสมิธนะครับ ต้องการเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่นะฮะในมุมซ้ายนะครับ จะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และในมุมด้านขวานะครับ จะกำกับคำว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นตัวเลขไทยแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปวัดเบญจมบพิตรนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะครับ แบบนี้นะฮะในมุมซ้ายบนนะครับเฉียงเฉียงขึ้นไปด้านบนครับ จะเขียนคำว่าประเทศไทยนะครับ แล้วก็จะระบุปีพุทธศักราช 2550 นะครับ เป็นตัวเลขไทยนะครับ ด้านล่างนะครับ จะเป็นตัวเลข 5 บาทนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขไทยและตัวเลขอาราบิกนะครับกำกับเอาไว้นะครับ ค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะครับ และด้านกลางนะครับจะเป็นรูปวัดเบญจมบพิตรนะครับ แบบนี้นะครับ เน้นย้ำนะครับเป็นปีพศพุทธศักราช 2550 แบบนี้นะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อในราคาเหรียญละ 700 บาทนะครับ แบบนี้นะครับจะเป็นเหรียญเจาะรูนะครับ หรือว่าจะเป็นเหรียญมีสนิมเหรียญดำนะครับชำรุดแบบไหนผมบิลสมิธรับซื้อหมดครับ นำมาขายผมได้นะครับ แต่ราคานั้นก็อาจจะ ลดหลั่นกันลงไปนะครับ อยู่ที่สภาพเหรียญนะครับ ขอให้เป็นเหรียญแท้ก็พอนะครับ แบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ใครมีรุ่นนี้ทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ บอกให้ผมทราบในคลิปตอนนี้ บอกตอนนี้เลยครับ อันดับต่อไปนะครับ จะเป็น เปลี่ยนจากเงินนะครับ กับธนบัตรนะครับ หรือว่าเหรียญนะครับ มาเป็นแหวนนะครับ แหวนแบบนี้นะครับ ผมบิลสมิธนะครับ ต้องการ เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะ สำหรับแหวนรุ่นนี้นะครับ เป็นแหวนที่เขาเรียกว่าแหวนตะกร้อนะครับ นี่นะฮะอย่างนี้นะครับ ลักษณะเหมือนลูกตะกร้อนะครับ ผิวนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ รูปทรงแบบนี้นะฮะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ แบบนี้นะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อในราคาวงละ 650 บาทนะครับ แบบนี้นะครับ แหวนตะกร้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ใครมีแหวนตะกร้อแบบนี้นะครับ บอกให้ผมทราบในคลิปตอนนี้ บอกตอนนี้เลยครับ อันดับต่อไปนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับแบงค์50นะครับ รุ่นนี้นะครับพลาสติกโพลิเมอร์นะครับนี่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ จุดเด่นเขาคือตรงนี้นะฮะ พลาสติกใสโพลิเมอร์ตรงนี้นะครับ ด้านมุมขวาบนนะครับ จะเป็น ตัวเลข 50 บาทนะครับ เป็นตัวเลขไทยกำกับเอาไว้นะครับ มุมขวาบนนะครับ และมุมซ้ายล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขไทยอีกเช่นเคยนะครับ ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ 50 บาทตัวเลขไทย นะครับ ในมุมซ้ายบนจะเป็นตราครุฑนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะครับ มุมขวาล่างจะเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ 50 บาทกำกับเอาไว้นะครับ พลิกกลับมาด้านหลังนะครับ นี่นะครับ จะเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ หรือว่ารัชกาลที่ 7 ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีรูปพระมหาราชวังพระที่นั่งอนันต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีจุดใสๆนะครับ ตรงนี้นะฮะ จะเป็นแบงค์พลาสติก ใสพลาสติกโพลิเมอร์นะครับ รุ่นนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อในราคาใบละ 2,500 บาทนะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ขอให้เป็นตัวเลข 9 กับตัว A พิมพ์ใหญ่นะครับ ตรงด้านหน้านะครับ ตัวเลขด้านหลังเป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับ และในมุมซ้าย แถบบนนะครับ จะเป็น เลข 9 ไทยกับทอธงนะครับ แบบนี้นะครับ ในส่วนตัวเลขหลังก็เป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นตัวเลข 9 ไทยกับทอธงแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ใครมีแบงค์50รุ่นนี้ทั้งหมดกี่ใบนะครับ บอกให้ผมทราบในคลิปตอนนี้ บอกตอนนี้ เลยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญ1บาทนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมนะครับก็ คงจะคุ้นชินคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ เชื่อว่า พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ หรือคุณผู้ชมนะครับ ทุกท่านก็ คงเคยใช้กันผ่านมืออยู่แล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับนี่นะฮะ แบบนี้นะครับ ในมุมซ้ายนะครับของเหรียญนะครับ จะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ กำกับเอาไว้นะครับ และในมุมด้านขวานะครับ จะเขียนกำกับคำว่ารัชกาลที่9นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขไทยนะครับ แบบนี้นะครับ พลิกกลับมาด้านหลังจะเป็นรูปวัดพระแก้วนะครับ แบบนี้นะครับ ในมุมซ้าย แบบนี้นะครับ นี่จะมีรูปเจดีย์ พระมหาราชวังวัดพระแก้วนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมก็คงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ และในมุมขวาบนนะครับ จะเขียนคำว่าประเทศไทยนะครับ ระบุปีพุทธศักราชนะครับ 2544 นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเลขไทยนะครับ1บาทเขียนกำกับเอาไว้นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะที่ใหญ่กว่าตัวเลขอาราบิกนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อในราคาเหรียญละ650 บาทนะครับ เน้นย้ำนะครับ ปีพุทธศักราช 2544 นะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นเหรียญดำเหรียญชำรุดนะฮะ เหรียญเจาะรูเหรียญขึ้นสนิมแบบไหนก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อหมดนะครับ แต่ขอให้เป็นเหรียญแท้ก็พอนะครับ คุณผู้ชมครับ ใครมีรุ่นนี้ทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ กี่อันนะครับ บอกให้ผมทราบในคลิปตอนนี้ บอกตอนนี้เลยครับ และในส่วน ธนบัตรใบละ20 บาท ใบนี้นะครับ แบบนี้นะครับที่ผมได้บอกไปในช่วงต้นคลิปนะครับ จะเป็นรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ แบบนี้นะครับ ปีพุทธศักราช 1822 นะครับ ถึงปีพุทธศักราช 1841 นะครับ แบบนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แบบนี้นะครับ สำหรับธนบัตรใบละ20 บาทนะครับ ที่ผมรับซื้อนะครับ จะเป็น ตัวเลข0นะครับ และ สังเกตให้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับ0และตัว D พิมพ์ใหญ่นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนตัวเลขด้านหลังนะครับ เป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับ แต่ขอเป็น เลข0กับตัว D นะฮะพิมพ์ใหญ่ และในมุมขวาบนนะครับ ขอเป็นเลข0กับขอไข่นะฮะ พยัญชนะไทยขอไข่นะครับ แบบนี้นะครับ และในมุมขวาบนนะครับ จะเป็นตัวเลข20 บาทอาราบิกนะครับกำกับเอาไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ตรงกลางธนบัตรก็จะเป็น ในส่วนของตราครุฑนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขไทย20 บาทนะครับ แบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ สังเกตได้เด่นชัดเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังมุมซ้ายล่างก็จะเป็นตัวเลข 20 บาทนะครับ ตัวเลขไทยค่อนข้างใหญ่นะครับ สังเกตได้เด่นชัดนะครับ ขวาบนก็จะเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับกำกับเอาไว้นะครับ 20 บาทนะครับ และมีรูปพ่อขุนรามคำแหงนะครับ เด่นชัดแบบนี้นะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายของธนบัตรนะครับ ซึ่งพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สังเกตด้านซ้ายนะครับ จะเป็นรูปศิลาจารึกนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ และคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ใครมีรุ่นนี้ทั้งหมดกี่ใบนะครับ บอกให้ผมทราบในคลิปตอนนี้ บอกตอนนี้เลยครับ และฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ที่อยากให้ผมนะครับ เดินทางไปรับซื้อที่จังหวัดไหนบ้างนะครับ เขียนชื่อจังหวัดใส่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือบางคนบางท่านนะครับ อาจจะไม่มีรถส่วนตัวนะครับ หรือว่าขับรถไม่เป็นนะครับ หรือว่าไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะครับ ผมบิลสมิธมีบริการนะครับ ขับรถไปรับซื้อถึงหน้าบ้านนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ แจ้ง ให้ผมทราบในใต้คลิปได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ผมบิลสมิธสวัสดีครับ